สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ใหม่จะมาทำโจทย์เรื่องเลขยกกำลังให้ดูนะคะ จากที่พี่ได้สอนเรื่องสมบัติเลขยกกำลังให้น้องไปแล้ว ใครยังไม่ดูต้องไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้เลยอ่ะ มาดูกันค่ะว่าทำโจทย์เลขยกกำลังเนี่ยทำยังไง อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะคะ อ่ะ โจทย์บอกว่าจงทำให้เป็นเลขยกกำลังในรูปสำเร็จ ในรูปสำเร็จเนี่ยก็แปลว่า โจทย์ไหนที่เราทำตามสมบัติของเลขยกกำลังได้เนี่ยก็ให้จัดการมันซะให้หมดนะคะ ข้อแรกเนี่ย สามยกกำลังหกส่วนสามยกกำลังสี่ อันนี้เป็นสมบัติข้อที่สองเลยก็คือ ฐานเหมือนกันหารกัน ให้น้องเอาเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ มันก็จะได้สามยกกำลังหกลบสี่อย่าลืมนะคะต้องเอาตัวล่างขึ้นไปลบข้างบน อ่ะข้อนี้ก็เลยตอบสามยกกำลังสองง่ายๆเลยค่ะ มาข้อสอง อะไรที่ตัดได้ก่อนก็ตัดนะคะสิบสี่คูณอยู่กับเจ็ดกำลังเก้าส่วนสองคูณเจ็ดกำลังสี่ ตัดสองกับสิบสี่ก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ เจ็ดตัวเนี้ยเจ็ดเฉยๆใช่ไหมมันมียกกำลังหนึ่งอยู่นะอ่ะ จัดการกับข้างบนค่ะข้างบนฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมก็จะเป็นเจ็ดกำลังหนึ่งบวกกับเก้าแล้วข้างล่างเจ็ดกำลังสี่ย้ายขึ้นไปข้างบนค่ะกลายเป็นลบสี่ อ่ะหนึ่งบวกเก้าลบสี่นะคะก็จะตอบ เจ็ดยกกำลังหก ข้อสามค่ะ a กำลังสิบหกส่วน a กำลังห้าง่ายๆเลย a กำลังสิบหกลบกับห้าตอบ a กำลังสิบเอ็ดนะคะ ข้อสิบสี่ค่ะ ตัดมันซะก่อน สิบสี่คูณกับ x กำลังเก้าส่วนสอง x กำลังสี่ ตัดเลยค่ะสอง เจ็ด สิบสี่ข้อนี้มีตัวเลขอยู่แค่ตัวเดียวแสดงว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับตัวเลขได้แล้วก็เป็นเจ็ดไปเลย ส่วน x กำลังเก้านะคะ ก็ลบกับสี่ตอบ เจ็ด x ยกกำลังห้า ข้อห้าค่ะ ห้ากำลังหกคูณกับห้ากำลังสี่คูณกับห้ากำลังลบสอง ส่วนด้วยห้ากำลังเจ็ดคูณห้ากำลังลบสาม อ่ะข้อนี้พี่จะจัดการกับ ฝั่งบนและฝั่งล่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ข้างบนนะคะเอาเลขชี้กำลังมารวมกันมันก็จะเป็น ห้ากำลังหก บวกสี่ บวกกับลบสองก็กลายเป็นลบสอง ข้างล่างค่ะ ห้ายกกำลังเจ็ดบวกกับลบสามก็คือลบสาม ข้างบนนะคะหกบวกสี่เป็นสิบ สิบลบสองเหลือแปดได้ห้ากำลังแปดข้างล่างเจ็ดลบสามเหลือสี่เพราะฉะนั้นกลายเป็นห้ายกกำลังแปดลบสี่ตอบห้ากำลังสี่ ข้อหกค่ะ อ่าคราวนี้ เลขชี้กำลังของน้องเป็นตัวแปรนะคะ ถ้ามันเป็นตัวแปร ก็คิดเหมือนตัวเลขปกติเนี่ยแหละค่ะก็คือย้ายข้างล่างขึ้นไปลบกับข้างบนแต่นะคะข้อนี้เนี่ย ชี้กำลังของด้านล่างมันเป็น n ลบหนึ่งพี่จะมองว่า n ลบหนึ่งเนี่ยคือก้อนก้อนหนึ่งน้องต้องยกขึ้นไปทั้งก้อนนะคะมันก็จะเป็น หกยกกำลัง n ลบด้วยก้อนสีเขียวคือ n ลบหนึ่ง แบบนี้นะคะ <coughs> จะต้องกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปค่ะ การกระจายเครื่องหมายลบก็คือการคูณด้วยเครื่องหมายลบเนี่ยแหละเข้าไปอ่ามันก็จะเป็นหกยกกำลัง n ลบ n บวกหนึ่ง n ลบ n ก็จะหมด เหลือแค่หกยกกำลังหนึ่งก็เขียนว่าหกเฉยๆนะคะ ยกกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนนะ อ่ะข้อเจ็ด เริ่มเยอะขึ้นเนาะ จัดการกับข้างล่างก่อนค่ะอ่ะพี่จัดการกับข้างล่างก่อน ข้างบนเขียนไว้เฉยๆ สาม เอ็น บวกสอง ข้างล่าง ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะกลายเป็น สามยกกำลัง สอง เอ็น บวกด้วย n ลบสาม สังเกตนะคะว่าถ้าเอามาบวกกับสิ่งที่เป็นก้อนๆเนี่ยก็คือ บวกกับก้อนนั้นได้เลยเห็นไหมพี่เอามาเขียนเลยแต่ถ้าเป็นการเอามาลบกันเนี่ยน้องจะต้องใส่วงเล็บ แล้วค่อยกระจายลบเข้าไป อ่ะถ้าเป็นบวกเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะเขียนได้เลย ข้างบนนะคะเหมือนเดิม สาม ยกกำลัง สาม เอ็น บวก สอง ส่วนด้วยข้างล่าง สอง เอ็น บวกกับ n ก็จะเป็น สาม เอ็น สาม ยกกำลัง สาม เอ็น ลบกับ สาม คราวนี้ฐานเหมือนกันหารกันใช่ไหม พี่ต้องเอาก้อนสีเขียวนี้นะคะ ขึ้นไปลบกับก้อนสีชมพูข้างบน โดยมีก้อนสีชมพูเป็นตัวตั้ง ก็จะกลายเป็น สาม ยกกำลัง สาม เอ็น บวก สอง ลบด้วยก้อนสีเขียวต้องใส่วงเล็บค่ะ สาม เอ็น ลบ สาม แล้วน้องก็กระจายเครื่องหมายลบเข้ามา อ่ะ ก็จะกลายเป็น สาม ยกกำลัง สาม เอ็น บวก สอง ลบด้วย สาม เอ็น แล้วบวก สาม อ่ะ คำตอบที่ได้จะเป็นอะไร พวก n นะคะ สาม เอ็น กับลบ สาม เอ็น ตัดกันหมด สอง บวก สาม เป็น ห้า ข้อนี้ก็เลยตอบ สาม ยกกำลัง ห้า อ่ะ ข้อแปดค่ะ ทำไมต้องบอกว่า b ไม่เท่ากับศูนย์ด้วย เออ เมื่อ b ไม่เท่ากับศูนย์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าตัวนี้เป็นศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ยกกำลังอะไรมันก็ได้ศูนย์ ทางคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าอะไรก็ตามส่วนด้วยศูนย์เนี่ย มันจะแปลว่าหาค่าไม่ได้ เขาก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่า b ไม่เท่ากับศูนย์นะ อ่ะ ข้อนี้เราก็ค่อยๆจัดการไปค่ะ ทำพวกข้างบนก่อน ฐานเหมือนกันคูณกันใช่ไหม จับเลขชี้กำลังบวกกันค่ะ ก็จะกลายเป็น b กำลัง สาม เอ็น บวก สอง บวกกับ n บวก สาม พวกข้างล่างก็เลขชี้กำลังบวกกันค่ะ b ยกกำลัง สอง เอ็น ลบ สาม บวกกับ สอง เอ็น บวก ห้า อ่ะ ข้างบนได้อะไรบ้าง ข้างบนมี สาม เอ็น กับ n ใช่ไหม กลายเป็น สี่ เอ็น แล้วก็ สองบวก สาม เป็น ห้า ข้างบนก็จะได้ b ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก ห้า ข้างล่างค่ะ ข้างล่างมี สอง เอ็น กับ สอง เอ็น อ่ะ จับบวกกันกลายเป็น b ยกกำลัง สี่ เอ็น ลบ สาม บวก ห้า ได้ บวก สอง อ่ะ แล้วก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมาค่ะ จับก้อนสีเขียวอันนี้ไปทั้งก้อนไปลบข้างบน อ่ะ มันก็จะได้ b ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก ห้า ลบกับวงเล็บ สี่ เอ็น บวก สอง แล้วก็กระจายเครื่องหมายเข้ามาค่ะ ลบเข้ามา ลบเข้ามา ก็จะได้ b กำลัง สี่ เอ็น บวก ห้า ลบ สี่ เอ็น ลบ สอง สี่ เอ็น กับลบ สี่ เอ็น หมด เหลือแค่ ห้า ลบ สอง มันก็จะตอบ b กำลัง สาม อ่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ น้องแค่ต้องรอบคอบนะ เรื่องเครื่องหมายเนี่ยสำคัญมากนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่ก็จะทำเรื่องเนี้ยอีก แต่โจทย์จะยากขึ้น ยังไงก็ฝากคอร์สออนไลน์ของพี่ด้วยนะคะ เริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาที่จะถึงนี้ สอนสดทุกคาบ พี่รับตั้งแต่ป ห้า ถึงม สี่ นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์พี่มาเลยค่ะ หรือว่าจะทักมาใน Facebook แฟนเพจนะคะ คณิตบ้านพี่ใหม่สุราษฎร์ธานีก็ได้อ่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะคะ ถ้าคลิปพี่มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ